ไม่เห็นเหรอว่าฉันทำอะไรอยู่อ่ะ
คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
เอาเวลามาอ่อยผู้ชายเนี่ยทำงานดีกว่าไหม
ทำไมพวกเขาถึงกล้าทำกับฉันขนาดนี้
งั้นเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเอง
ฮะ นี่ ตาบอดแล้วไง ไม่เห็นเหรอว่าฉันทำอะไรอยู่อ่ะ
นี่คุณพูดเรื่องอะไรเหรอครับ ผมไม่เข้าใจ
ก็เนี่ย นายขับรถทับสายยางฉันแตกหมดแล้ว รู้ไหมว่าฉันต้องโดนหักเงินเดือนอะ
นี่คุณทำงานที่นี่เหรอครับ
ตาบอดเลยไง นี่ ดู
เน แกดูนังนั่นสิ
คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ต้องทำมาเป็นปกป้องฉันเลย รับผิดชอบด้วยนะที่ทำอ่ะ
อุ๊ย ขอโทษนะ พอดีไม่ทันได้มองอะ เอารูบิฉันมา
แล้วนี่เธอทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมถึงยังร้านไม่เสร็จอีก เธอยังมีงานอยู่อีกนะ
เมื่อวานฉันแพ็คของฉันไปหมดแล้วนะ
ใช่ แต่เธออะยังไม่ทันได้ทำของพวกฉันสองคนไง เอาเวลามาอ่อยผู้ชายเนี่ยทำงานดีกว่าไหม
รีบๆทำด้วยอ่ะ
เออขอโทษนะที่ต้องถาม เมื่อกี้มันคืออะไรเหรอครับ ผมไม่เข้าใจ
เพื่อนร่วมงานฉันเองอะ ชอบใช้ฉันทำงานหนักๆเป็นแบบนี้ประจำมาแหละ
แล้วเขาสองคนนี่เป็นหัวหน้าของคุณหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่อะแค่เพื่อนร่วมงาน ชอบใช้ฉันทำโน่นทำนี่ ให้ฉันรำคาญจนทนไม่ไหวแล้วมั้ง
อืม มันไม่แฟร์กับคุณเลยนะครับ คุณว่าไหม
ก็จริงอะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดอะนะเจ้านายฉันโคตรจะเอาเปรียบเลย แต่ฉันก็ต้องทนเพราะงานสมัยเนี้ยมันหายากไง ขำอะไรของนาย
เปล่าเปล่าไม่มีอะไร
ว่าแต่นายเหอะทำงานอะไรเนี่ย
ผมมีธุรกิจส่งของเหมือนกัน แต่เป็นธุรกิจเล็กๆน่ะ
ก็ดีอ่ะ ไม่ต้องมาทนทำงานที่บริษัทนี้ ทีนี่นะโคตรแย่เลยไม่เคยดูแลพนักงาน และฉันต้องมาจ่ายค่าสายยางที่นายทำอีกเนี่ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะชดใช้ให้ทีหลังนะ
โบ อุ๊ย ที่ผ่านมาฉันขอโทษด้วยนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะ ที่คอยใช้นิ้วสั่งเธอตลอดน่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะ เราดีกันนะ โอ๊ย โอ๊ย <laughs> น่ารักดี ขอสักหน่อยละกัน
นี่เธอทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็แค่ทักทายตามภาษาเพื่อนน่ะ ไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนรัก บาย
มาครับลุกขึ้นก่อน
ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆอ่ะทำไมพวกเขาถึงกล้าทำกับฉันขนาดนี้
ทำไมเธอถึงปล่อยให้คนอื่นแกล้งเธอแบบนี้อ่ะ
ฉันทำอะไรไม่ได้หรอก ฉันไม่อยากตกงานอ่ะ
แล้วทำไมเธอถึงไม่ฟ้องเจ้านาย
ฉันไม่อยากเสี่ยง ยังไม่อยากตกงานตอนนี้
ดูตัวเธอสิเลอะหมดแล้ว เธอจะปล่อยให้คนอื่นมาเหยียบย่ำเธอแบบนี้เหรอ
ฉันก็เคยคิดแหละ แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะทำอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเอง
ฮะ
ตื่นเต้นจังเลย ในที่สุดเราก็ได้เจอนายเราสักที
ใช่ และฉันน่ะจะต้องโดดเด่น นายต้องตกหลุมรักฉันแน่นอน
รอไม่ไหวละ ไป
แน่ใจนะว่าทำแบบนี้แล้วฉันจะไม่ตกงานอ่ะ
เชื่อผมเถอะ ต่อไปพวกเขาจะไม่กล้ามายุ่งกับคุณอีก
อืม ฉันไม่กล้า
คุณต้องเอาชนะความกลัว แล้วต้องมีความกล้าให้มากกว่านี้ พร้อมนะ 1 2 3 เอาเลย
อีบ้าแกเจอดีแน่
รีบหนีกันเถอะ
ไป
อีนางตัวดี แกจะไปไหน ถ้าเจ้าของบริษัทมา ฉันจะบอกเขาทุกอย่าง แกโดนไล่ออกแน่
ฉันไม่กลัวหรอก ถึงออกก็คุ้ม
หี
คุณเชื่อผมเถอะ ยังไงคุณก็ไม่โดนไล่ออกอยู่แล้ว
แล้วนายเป็นใคร รู้จักนายของพวกเราได้ไง
ก็ผมเป็นเจ้าของบริษัทนี้ไงครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ
คุณพงษ์
ทำไมคุณพงษ์ไม่บอกพวกเราก่อนล่ะคะ จะได้เตรียมตัวต้อนรับ
ผมจะให้โอกาสพวกคุณจัดการงานที่ค้างไว้ ให้เสร็จภายในวันนี้ ไม่งั้นคงรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ จะรีบไปเดี๋ยวนี้
รีบไปเลย
ไหนคุณบอกว่าธุรกิจคุณเล็กๆไงล่ะ
มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ และผมก็ไม่ได้พูดผิดด้วย
แต่ยังไงก็ขอบคุณนะคะ
ครับ